ผู้ชายหล่อมาก เออ ถ่ายรูปไหมลูก อยากถ่ายรูปไหม ขอบคุณนะคะ อยากถ่ายรูปไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกไม่รู้เรื่องอ่ะแม่ผลักเลย
น้องครับน้องระวังป้าป้าหน้าเวทีไว้นะครับ
แม่ผลักเลย มีมีกล้องไหมคะ กล้องอยู่ไหนคะ คุณพ่อใช่ไหมคะ พี่ชายเหรอ แหมพี่ชายเชียร์ เดี๋ยว มีกล้องไหมคะ ถ่ายรูปเลยหนึ่งภาพนะคะหนึ่งภาพ ยิ้มยิ้ม หล่อไหมลูก อันนี้หล่อไหม หล่อไหมครับ หล่อไหมครับ อ่า คนนี้คนนี้หล่อไหม อะไรนะคะ หล่ออายด้วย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 หล่อหล่อบอกหล่อนี่ โอ้โห จัดเต็มเออหน้าตาเหมือนกันเลยเนาะ หน้าตาเหมือนกันเลยอะเวลายิ้มแล้วหน้าตาเหมือนกันเลยโอเค จุ๊บไหมจุ๊บไหมจุ๊บจุ๊บ Kacha หน่อยค่ะจุ๊บ Kacha หน่อยจุ๊บ Kacha หน่อยเร็วอ่ะให้สาวๆเขาอิจฉาจุ๊บ Kacha หน่อยจุ๊บ Kacha หน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้โห ขอบคุณค่ะพี่ Kacha ค่ะน้องสวัสดีค่ะน้องสวัสดี
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
อ่าโอ้โหน่ารักมากโอ้โห อิจฉาใช่ไหมไปเอารอยจูบจากน้องนู่น <laughs> เพราะน้องจูบไปเมื่อกี้เหลืออีก
สองใบสุดท้ายครับ
สองใบสุดท้ายขอเป็นลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตมาค่ะแล้วมีเลขสองและเลขศูนย์นะคะอยู่บนหน้าบัตรเพราะว่าตอนนี้เราฉลองครบยี่สิบสาขามีไหมคะใครมีบัตรเครดิตอยู่ในกระเป๋าสตางค์และเราจะให้ Kacha กอดด้วยเอ้ยเร็ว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  เร็วเร็วมา บัตรเครดิตนะเออบัตรเครดิตนะอ่ะอยู่ตรงกลางค่ะอยู่ตรงกลางค่ะเลขสองและเลขศูนย์ค่ะทำไมคะอยากประกบข้างอ๋อโอเครู้เรื่องนะคะอ่ะดูซิ สองศูนย์โอเคแหมถือบัตรแพลตินัมด้วยไฮโซนะ สองศูนย์โอเค อ่ะ Kacha ขากอดเขาด้วยนะตามกติกา นะคะสองใบสุดท้าย
เดี๋ยวขอมอบก่อน
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อวานนี้ ให้คุณเต๋ากอดเราบอกให้เขากอดอย่างเดียวคุณไม่ต้องกอดเขานะโอเคปะแม่คนเมื่อวานกอดกอดสมิธเลยนะคะคนเมื่อวานกอดสมิธเลยโอเคพร้อมนะคะเรากอดพร้อมกันโอ้โหหักนิ้วเลยอ่ะนี่ให้กอดนะไม่ได้ให้ซ้อมเขานะคะกอดพร้อมกันสองคนหรือเอาทีละคนคะ เอาทีละคนกลัวได้ไม่เต็มกลัวได้ไม่เต็มกลัวได้เอากอดไม่เต็มนะคะมีต่อรองมีต่อรองเอาคนไหนก่อนดีคะ
มา
เออเอออันแน่อันแน่จริงๆอยากจะกอดมือใจจะขาดแล้วนะคะโดนสั่งไว้นะคะอ่ะอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง เอ อน้องน้องตัวสั่นมากตื่นเต้นมากนะคะอ่ะเดี๋ยวทั้งสองท่านนี้เลยเซ็นชื่อรับของรางวัลให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่า ถามคำถามสุดท้ายเลย อยากจะรู้ว่าสเปคสาวๆในใจของคุณ Kacha จะต้องมีอะไรบ้าง เออ มีใครรู้ไหม อะไรนะคะ หมวย ด้านนี้บอกหมวย อะไรนะ อารมณ์ดี ฮะ เป็นผู้หญิง เอ้า ก็ต้องเป็นผู้หญิงดิเออ
เออ
พูดยังไงแปลกๆนะ อะไรนะ คีออน
พี่ฟังผมดีกว่าครับ
เออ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 ไม่รู้เรื่องเลยเขาพูดอะไรกันตกลงชอบแบบไหนคะ
ก็อย่างแรกเลยต้องเป็นผู้หญิงครับ
อ่าอย่างแรกต้องเป็นผู้หญิงย้ำนะเออ
นะอย่างแรกต้องเป็นผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
ของอารมณ์ดีครับ
อย่างที่สองอารมณ์ดีค่ะ
อย่างที่สามถ้าเป็นสาวหมวยได้ยิ่งดี
เออถ้าเป็นสาวหมวยได้ยิ่งดีค่ะ อะไรคะ มีอีกไหมคะ
อะไรนะ อ๋อต้องกรีดต้องทำกรีดตาด้วยใช่ไหม
ไปทำตา จากตาโตค่ะนะคะ ไปทำให้ตาเล็กลง จะได้เป็นสาวหมวยนะคะ มีอะไรอีกไหมคะ
ก็ประมาณนี้เลยครับ
อ๋อ ก็ประมาณนี้คือผู้หญิง
ผู้หญิงสำคัญมาก
อ่า เป็นผู้หญิงนะคะสำคัญมากแล้วก็อย่างที่สองก็คือจะต้องอารมณ์ดี
สำคัญมาก อารมณ์ดี
อย่างที่สามจะต้องเป็นสาวหมวย และถ้าสมมติว่าเนี่ยไกลๆอย่างเงี้ย มองไม่รู้หรอกใครหมวยไม่หมวยอารมณ์ดีไม่ดี เราจะเลือกจากอะไรอะคะ
ผมก็เดินเข้าไปดูใกล้ๆก่อน
เออ แล้วไงต่อคะ
และอย่างแรกนะครับ อย่างแรกที่เห็นคือเราต้องเห็นรูปร่างเขาก่อนอยู่แล้ว
เออ
แบบผ่านไปแบบปั๊บ เฮ้ย
อ๋อ เดี๋ยว ถ้าสมมติว่าหันไปแล้วเจอผู้หญิงหันขนาดนี้ผู้หญิงตกใจนะ คือตกลงเนี่ยคือจะชมเราหรือเป็นโรคจิตหรือเปล่า <laughs> คือผู้หญิงตกใจนะ เอาเป็นว่าคือส่วนแรกเลยก็คือรูปร่างที่เราได้สบตาครั้งแรกที่เห็นเขา
ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะ ใครที่รูปร่างไม่ดี ใครที่ยังหุ่นไม่ perfect ยังหุ่นไม่สวย นี่ค่ะ Slimming Plus นะคะ สามารถช่วยคุณได้นะคะ ยังไงให้คุณ Kacha ฝากทิ้งท้ายสำหรับคนไหนที่อยากจะดูแลรูปร่างไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายด้วย แล้วก็ฝากแฟนคลับด้วยค่ะ
ครับผมสำหรับแฟนคลับ Kacha แล้วก็คนทั่วๆไปนะครับ สำหรับที่อยากจะดูแลสำหรับคนที่อยากจะดูแลรูปร่างนะครับอย่าลืมนะครับชั้นสามที่นี่ก็มีนะ Slimming Plus ครับผม
นี่โหดประหนึ่งเหมือนท่าค้างไว้นะคะ เพื่อโพสให้ถ่ายภาพนะคะ ชั้นสามที่นี่ก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเข้ารับบริการด้วยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ให้คุณ Kacha ฝากผลงานตอนนี้มีซิงเกิลออกมายัง
ตอนนี้มีหนึ่งซิงเกิลที่ร้องไปครับผมและในอนาคตจะมีอีกหนึ่งซิงเกิลออกมา
เล่นเองปะคะ ไม่ไม่มี music ไง
อ๋อ
เออทำหน้างงใส่ด้วยเหมือนกันนะคะ
อันนี้ต้อง งงงสิครับ อันนี้ต้องรอดูต่อไปว่าเอ็ม
อ๋อ
วี ออกมาจะเล่นเองหรือเปล่า
อ๋อ ยังไม่ออกมา ยังไม่มีเอ็ม
ครับผม
วีออกมา อ๋อ โอเค รอติดตามผลงานด้วยนะคะ อ่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ขอเสียงตบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณ Kacha เอฟแปดด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ว่าคุณ Kacha จะยังไม่ไปไหนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณ Kacha จะเดินไปบริเวณด้านหน้าค่ะ ไปตรง backdrop นะคะ ไปถ่ายภาพนะคะ เก็บภาพบริเวณโซนทางด้านนู้นนะคะ ยังไงตอนนี้เดี๋ยวขอพื้นที่ให้คุณ Kacha เดินไปสักนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ และสำหรับ